สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเจอกันอีกแล้วในสวนวันนี้นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน เพาเวอร์ นะครับ Navara NP สามร้อย นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ร้านอะไรปิดนะครับ บางร้านก็หยุดยาวช่วงสงกรานต์ก็เลย ได้ยี่ห้อนี้มาไปซื้อในปั๊มนะครับ ปั๊มเชลนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกรดที่ ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าร้านอะไรมันเปิดก็อาจจะได้มีตัวถูก แล้วก็มีทางเลือกที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าวันนี้มันปิดหลายร้านนะครับ ก็เลยเข้าตัวนี้ วันนี้ผมจะใช้แค่สองลิตรพอ ไล่ระบบแค่สองลิตรพอ อ่าผมไปถามใน บี Quick นะครับ จะไปเปลี่ยน แต่ว่าล่าสุดนะที่ผมเข้าไปเปลี่ยนนะเขาบอกว่าน้ำมันมันหมด น้ำมัน power หมดนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยได้เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว ล่าสุดที่ไปเข้ามานะครับ อ่ารวมค่าแรงรวมค่าน้ำมันแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ใน บี Quick นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาเองเนี่ย อันนี้น้ำมันผมซื้อมาลิตรละ สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ ของเชลลิตรละ สองร้อยสิบห้า บาท สอง ลิตรก็สองร้อยอ่าสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการนะครับ แนะนำนะครับ การ เปลี่ยนน้ำมัน power เองนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ อย่างว่านะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้อะไรที่ทำได้เองก็ก็ทำได้นะครับ แต่อันไหนที่มันยากเกินไปก็แนะนำให้ อ่าเข้าร้านเหมือนเดิมเข้าร้านเข้าศูนย์เหมือนเดิมแล้วให้ช่างผู้ชำนาญก็ทำนะครับทำให้นะครับ แต่วันนี้อันนี้ก็พอทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีน้ำมันนะครับ น้ำมัน power นี่แหละครับ แล้วก็ จะมีที่ผมใช้วันนี้มีครีมนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่าเอามาเผื่อไว้แล้วก็ ประแจบล็อกนะครับ ก็มีเบอร์สิบกับเบอร์แปดนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบที่ยึดกระปุกน้ำมัน power มันจะมีสองตัวนะครับ เบอร์สิบข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ถอดออกแล้วก็ดึงขึ้นมาจะง่ายกว่า แต่แต่มันจะดึงขึ้นมาได้เปล่าแล้วผมต้องลองดูนะครับ แล้วก็ จะมีท่ออินเตอร์ท่ออากาศเนี่ย ท่ออากาศท่อกรองอากาศเนี่ยขวางหน้าอยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกใช้เบอร์แปดนะครับ ตรงนี้นะครับ เบอร์แปดสองตัวนะครับ แล้วก็ดึงชุดนี้ออก อ่าถ้าจะให้ดีก็คลายตัวนี้ออกหน่อยนะครับ ให้ตัวนี้มันโยกได้นะครับ เราจะดึงตัวนี้ออกได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สายนะครับ สายยางเอามาต่อเพื่อไล่ไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันนะครับ เดี๋ยววิธีการยังไง เดี๋ยวรับชมต่อไปครับผม อันดับแรกก็ใช้เบอร์แปดนะครับ เพื่อนๆ ขันท่ออากาศนะครับ มันจะมียึดอยู่ แค่สองตัวนะครับ เข็มขัดรัดนะครับ รัดเสร็จแล้วก็โยกออกอย่างนี้ได้เลยนะ โยกออกได้เลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ ดูข้างในท่ออากาศนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้หน่อยครับ อ่าก็จะเห็นเนี่ยมีเบอร์สิบตรงนี้กับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะขันเบอร์สิบตัวนี้ออกเพื่อยกกระปุกน้ำมัน power ออก เบอร์สิบนะครับ เดี๋ยวต่อด้ามนิดนึงนะครับ ระวังนะครับ เก็บให้ดีนะครับ ระวังหลุดลงไป แล้วจะไปค้างบนในซอกเครื่องแล้วมันจะเอาไม่ได้นะครับ ถ้าให้ดีนะครับ หากล่องแล้วก็เก็บข้างนอกนะครับ หรือก็วางไว้ข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ข้างบนเนี้ย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมขอจับดูก่อน ไม่รู้จะถอดได้หรือเปล่าตัวนี้ อันนี้นะครับ แนะนำว่า ถอดแค่แค่ท่อหม้อกรองเนี่ยก็น่าจะทำได้แล้วนะครับ ไอ้เบอร์สิบอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะถอดยากนะครับ เราเราไม่ต้องถอดกระปุกมันออกมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้คืนนะครับ เราก็จะใส่น็อตไว้คืนนะครับ เบอร์สิบนะครับ เพราะว่ามันน่าจะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ยึดไว้นะครับ ตึงมือนะครับ ไม่แน่นมากนะ เดี๋ยวแตกนะครับ อ่าเพื่อนๆจะให้เห็นว่าตัว กระปุกน้ำมัน power นะครับ มันจะมี ท่ออยู่สองเส้นนะครับ ดูนะครับ มันจะมีเส้นหนึ่งมันจะเส้นใหญ่คือข้างล่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ อีกเส้นหนึ่งคือเส้นเล็กนะครับ มันก็จะมีท่อดูดนะครับ ท่อดูดจะเป็นเส้นใหญ่นะครับ ดูดเข้าระบบ เส้นเล็กจะเป็นท่อกลับนะครับ เพื่อนๆ ท่อกลับมากลับเข้าถังนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรา เอา ครีมบีบหรือว่ามือก็ได้ถ้ามือบีบได้นะ ถ้ามือบีบไม่ได้ก็ครีมนะครับครีมนะครับ บีบสายตัวนี้แล้วก็เอาสายตัวนี้ออก แล้วก็ปิดรูปิดรูท่อกลับหาอะไรปิดรูท่อกลับไว้ หาพลาสติกแล้วก็หรือว่ามีหนังยางก็รัดรัดปิดไว้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ใช้ครีมนะครับ บีบนะครับ บีบแล้วก็ค่อยๆ กดลง อืม ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ คือบางทีบางคันนะครับ ที่อายุใช้การใช้งานนานๆเนี่ย สายมันค่อนข้างแข็งนะเพื่อน สายตรงเนี้ย สายสายสายยางตรงเนี้ยค่อนข้างแข็งเวลาเจอเบียบอ่ะ มันจะไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้ก็ก็แข็งระดับหนึ่งแต่พอขยับได้อยู่นะครับ แนะนำอย่างนี้นะเพื่อนๆถ้ารถใหม่เนี่ยถ้าถอดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเพราะสายตัวนี้มันก็ยังจะไม่แข็งมากแต่ถ้ารถ หลายปีนะครับห้าปีขึ้นไปเนี่ย สายตัวนี้จะแข็งนะครับบางทีถอดตัวนี้อันตรายตัวนี้มันจะหักนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนโดยวิธีการ ใช้ดูดนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเองมันจะมีหัวเขาเรียกว่าหัวอะไรหัวฟอกฉีดนะนะเรามาจุ่มตรงนี้แล้วก็ฉีดเข้าขวดนะครับฉีดทิ้งนะครับ ฉีดทิ้งแล้วก็เทของใหม่ลงไปแล้วก็ ไล่ระบบให้กลับมาแล้วก็ฉีดอีกประมาณนี้ฉีดฉีดออกให้หมดนะดูดออกให้หมดนะครับ ถ้ารถเก่าแล้วมันมันมันอันตรายต่อตรงนี้มันจะหักแต่อันนี้มันยังใหม่อยู่นะครับรถผมก็สามปีสายยังนุ่มยังนุ่มอยู่ไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กรอบอะไรโอเคเพื่อนเมื่อเราถอดออกแล้วนะครับ เราก็จะมี ใช้เนี่ยหนังยางกับเนี่ยเป็นตัวรัดไม่ให้น้ำมันมันไหลลงข้างล่างนะครับแต่ผมอย่าอุดนะครับ อึ๊บ อึ๊บอ่า นัด นัดแค่ไม่ให้น้ำมันมันไหลออกนะครับเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ต่อสายยางกับสายสายไหลกลับที่เราถอดออกจากตรงนี้นะครับต่อสายยางมาเพื่อเราที่จะไล่แล้วก็ มีขวดมาลองนะครับขวดมาลอง โอเคแล้วก็เปิดนะครับเปิดฝา กระปุกน้ำมัน power นะครับแล้วก็ เติมน้ำมัน power เข้าไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ เติมเข้าไปนะครับ อ่าเต็มแล้วนะครับ ปิดฝาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ การไล่ระบบ มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ละอาจารย์เนี่ยไล่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ บางคน พอเติมแบบนี้เสร็จนะครับ อ่าบิดกุญแจไปที่ออนแล้วก็หมุนแค่พวงมาลัยนะครับ ก็น้ำมันก็จะไหลออกมานะครับมันอาจจะใช้ได้กับรถบางรุ่นหรือได้ทุกรุ่นหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องลองนะครับแล้วบางอาจารย์ก็ใส่เต็มแบบนี้ สตาร์ทเครื่องชึ้งหนึ่งนิดเดียวนะครับให้เครื่องติดดังชึ้งขึ้นไปแล้วก็ดับกุญแจน้ำมันมันก็จะไหลไหลออกมานะครับ แล้วก็มีผมเคยเห็นใน YouTube บางคนก็แบบสตาร์ทเครื่องเลยติดยาว แล้วก็หมุนพวงมาลัยโยกพวงมาลัยนะครับ จนน้ำมันเครื่องออกหมดจน จนแห้งเอาง่ายๆแล้วบางคนก็บอกว่า ถ้าทำแบบนั้นระวังปั๊มมันพังนะครับปั๊มมันจะพังเพราะว่ามันแห้งน้ำน้ำมันไม่มีในระบบ แต่เอาจริงๆแล้วนิดหน่อยชั่วคราวเนี่ยมันไม่มันไม่พังง่ายๆหรอกเพื่อนๆเอาเอาตามความเป็นจริงนะ ปั๊มมันไม่พังง่ายๆหรอกถ้าอากาศบล็อกอะไรประมาณนี้ก็น่าอาจจะมีอาจจะมีอันนั้นก็ต้องไล่ไล่กันนะครับไล่อากาศกันโอเคเดี๋ยวอันดับแรก ผมจะ ลองบิดกุญแจไปที่ออนแล้วหมุนพวงมาลัยดูว่าน้ำมันมันจะไหลลงถังไหมเดี๋ยวให้ ตากล้องถ่ายตรงนี้ไว้นะครับถ่ายตรงนี้ น้ำมันไหลออกไหม ไหลออกไหม โอเคนะครับ น้ำมันไม่ไหลออกนะครับหมุนพวงมาลัยแล้วโอเคทีนี้ผมจะสตาร์ท ชึ่งหนึ่งนะครับดูน้ำมันนะครับ อันนี้ชึ่งเดียวนะครับพี่น้อง เพื่อนๆนะ ก็ไหลมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้เห็นนะครับ โอเค ดูระดับน้ำมัน หมดเลยครับเกือบหมดแล้วครับเราก็เติมลงไปอีกนะครับไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เติมไล่ลงไปอีกนะครับ โอเคไล่ใหม่นะครับอ่ะตากล้องดูตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็สีเริ่มที่จะ เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับจากที่ในสายยางนะครับ เหลือก้นกระปุกนะครับ โอเคเราก็เติมต่อนะครับ เออนะครับ อ่าชึ่งอีกรอบนึง ก็มีเริ่มมีสีแดงนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนขวดนะครับ เพื่อจะดูสีของมันนะครับ ถ้ามันแดง อ่า สีใหม่ไล่ออกมาแล้วเราก็จะ ทำการเติมแล้วก็จะพอนะครับ โอเค ปึ๊บ นี่ของเก่านะครับ เราก็เอาขวดใหม่นะครับ มาใส่นะครับ ต่อนะครับ อ่ะ เติมเข้าไป อ่ะตากล้องดูนะครับ สีเริ่มแดงแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม สีแดงแล้วนะครับ สีเริ่มแดงแล้วนะครับ เติมเข้าไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอเค สีแดงแล้วนะเพื่อนๆ นะ ดูเทียบกับของเก่านะครับ เทียบกับของเก่า อ่ะ แดงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไล่อีกสักรอบหนึ่งแล้วก็จะจะเติมเข้าระบบ ให้เต็มนะครับ เปิดอีกขวดหนึ่งนะครับ ไหนๆก็จะไล่ให้มันดีแล้วนะครับ แต่ที่จริงอ่ะมันก็แดงแล้วนะครับเพื่อนๆ ไล่สักขวดสักสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เราก็เหลือไว้เติม ระบบของจริงนะครับ อันนี้เราจะไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตากล้องถ่าย อีกชึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อน อันนี้ก็สีแดงนะครับ โอ้มันก็น้ำมันใหม่ดีๆนี่เองเนี่ยเพื่อนๆนะ น่าจะออกหมดแล้วแหละทั้งระบบนะครับ ของเก่านะครับ นะ แดงแจ๋เลย เออ เหมือนน้ำเฮลบอยเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ มาดูตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ปลดสายยางตัวนี้ออกนะครับ ปลดให้มันไหลลงนะครับ เผื่อมันค้างสายนะครับ มันจะได้ไม่เลอะรถเรานะครับ อันนี้เนี่ย เราเก็บไว้เติมเวลามันมีปัญหาได้นะเพื่อนนะ ดูของเก่ามัน นี่ นี่เราเก็บไว้ได้นะครับ เราก็สวมเข้าเหมือนเดิมนะครับ บีบคลิปล็อกนะครับ ถ้าคิดว่ามันยังไม่สุดดีก็ ดันให้มันสุดนะครับระวังนะครับระวังตัวนี้มันหักนะครับ ยิ่งถ้ารถเก่าๆนี่ยิ่งต้องระวังเลยนะครับ ดึงขึ้นมา โอเค ล็อกเรียบร้อยนะครับเราก็เติมน้ำมันเข้าให้เต็มระบบนะครับ อ่าสตาร์ทไปหนึ่งรอบนะครับ ก็ลงไปนิดหน่อยนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทยาวนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝานะครับเพื่อนๆ ปิดฝาแล้วก็ประกอบ พวกท่อให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามัน ขาดนะครับถ้ามันขาดเราค่อยเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาจะมี mark ของเขาอยู่แล้วนะเพื่อนๆดูสังเกต จะมีติ่งตัวนี้เห็นไหมแล้วก็จะมีช่องรูตัวนี้นะ เราก็ใส่เข้าตามเดิมเลยนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็จะสตาร์ทยาวนะครับ ก็ อันนี้คือน้ำมันเก่าที่ไล่ออกมานะครับ นี่ไล่ออกมามันก็เริ่มสีจะใสแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยาวนะครับเพื่อให้น้ำมันมันเข้าระบบได้เต็มร้อยแล้วก็ จะลองหมุนพวงมาลงพวงมาลัยดูนะครับ เพื่อจะได้เช็คระดับน้ำมันนะครับ อ่าที่เห็นได้ชัดหลังจากการเปลี่ยนนะครับ ก็คือพวงมาลัยเนี่ย มันก็จะหมุนได้ง่ายขึ้น พวงมาลัยก็จะเบาขึ้นนะครับ เบาขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลังจาก เปลี่ยน น้ำมัน power เสร็จไล่ระบบเสร็จแล้วก็เอามาล้างนะครับ ล้างห้องเครื่องหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็มีน้ำมันที่มันก็หยดลงนิดหน่อยนะครับ โอเค หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อน้ำมันมัน น้ำมันมันยังไม่หมด น้ำมันมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทำไมต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนได้ไหมนะครับ อันนี้ผม อธิบายในมุมของผมแล้วกันนะครับ อธิบายในมุมของผมแล้วกันนะครับ ไม่ได้ไปอิงจากช่างคนอื่นนะครับ คือทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับ ทุกอย่าง มันมีเวลาการใช้งานของมัน นะครับ อย่างที่ผมบอก ของนิสสันเนี่ยเขาการันตีอยู่ที่ สี่หมื่น คนเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ คนเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ของผมก็วิ่งมา หกหมื่น แล้วแหละนะครับ บางคนก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ หลายๆคนไม่ใช่บางคนหลายๆคนด้วยนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ วิ่งจนมันยังไงอ่ะ จนแหลกรั่วนั่นแหละ จนแหลกพวงมาลัยรั่ว น้ำมันมันขาดนั่นแหละ ถึงเปลี่ยน ถึงเติมอะไรประมาณนี้ บางคนก็เติมนะครับ ใช้เติมเอานะครับ มันลดก็เติม ประมาณนี้นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ คุณสมบัติของน้ำมันเนี่ย มันก็มีจุดเดือดของมันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขแบบเป็นทางการ อันนี้คือยกตัวอย่าง สมมุติว่า น้ำมัน เพาเวอร์ ตัวนี้นะครับ จุดเดือดมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ เพื่อนๆนะครับ จุดเดือดมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แต่การทำงานของเครื่องยนต์ในระบบมันเนี่ย ความร้อนมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย องศา อ่า อันนี้ผมสมมุตินะ คิดตามนะครับ ความร้อนมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย องศา มันทำงานไป แค่ หนึ่งร้อย องศา มันก็ไม่เดือดนะครับ มันแค่อุ่นๆนะครับ อุ่นๆนะครับ เพราะ พอมันอุ่นๆ มันไม่เดือด การทำงานของมันมันก็ทำงานสมบูรณ์แบบเต็มที่นะครับ ซีลยงซีลยาง ซีลแหลกพวงมาลัยมันก็รับได้นะครับ เพราะมันแค่ หนึ่งร้อย องศา มันอุ่นๆนะครับ มันก็รับได้ มันไม่เดือด มันถึงจะไม่เดือด เพราะจุดเดือดมันอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบ องศานะครับ ซีลยงซีลยางมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ใช้ไปสักพักหนึ่งคุณสมบัติของน้ำมัน สารที่ประกอบต่างๆเนี่ยมันก็ คุณภาพมันก็เสื่อมลงไปด้วยนะครับ จากสมมุตินะครับ จุดเดือดมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เคยนะครับ เคยเดือดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ตอนใช้ใหม่ๆ ตอนเติมใหม่ๆ แต่ระยะเวลาที่เราใช้ไปนะครับ อาจจะ สองปีสามปีหรือเกิน ห้าหมื่น โลอย่างนี้คุณสมบัติมันก็ด้อยลงอาจจะจากหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอาจจะเป็นจุดเดือดไปเหลือที่เก้าสิบองศาอ่า เหลือเก้าสิบองศาพอ เครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์ทำงานระบบมันจะมีความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยองศาใช่ไหมเพื่อนๆนี่ก็คือสมมุตินะพอหนึ่งร้อยองศาอ้าวทีนี้จุดเดือดมันเหลือที่เก้าสิบองศาทีนี้มันก็เดือดแล้วทีนี้น้ำมันมันก็เดือดแล้วทีนี้พอมันเดือดทำยังไง พอมันเดือดมันก็ส่งผลให้ซีลยางซีลแหลกพวงมาลัยต่างๆนะครับ สึกหรอนะครับมีปัญหาทนความร้อนไม่ได้ก็ส่งผลให้อะไรแหลกพวงมาลัยรั่วจุดรั่วซึมข้อต่อต่างๆนะครับ และทีนี้ เมื่อความร้อนมันสูงจุดเดือดมันต่ำ สมมุติเราเติมไปอันนี้คือมันมี อ่าขีดบอกอยู่ใช่ไหมครับมันมีขีดบอกของ Navara จะเป็นมีอยู่สอง สอง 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 สองจุดที่เราต้องดูนะครับคือ Hot Max กับ Hot Min Hot Max กับ Hot Min คืออะไรเวลาเครื่องร้อนๆนะครับ อ่าน้ำมัน power มันก็อยู่ประมาณนี้มันมันควรไม่ต่ำกว่า Hot Min นะครับเวลาเครื่องร้อนนะจอดใหม่ๆมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า Hot Min นะครับแต่เวลาเครื่องเย็นตอนเช้าก่อนเราสตาร์ทเนี่ยเรามาดูนะครับ มันจะไปอยู่อีก มันจะไปอยู่คู่นะครับ cool max กับ cool min นะครับมันต้องไม่ต่ำกว่า cool min นะครับมันก็อยู่ประมาณ cool max นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าพอเวลาสมมุติเราเติมพอดีใช่ไหม แต่คุณภาพน้ำมันมันด้อยลงจุดเดือดมันต่ำลง ความร้อนมันก็สูงขึ้นส่งผลให้โมเลกุลของน้ำมันนี่ขยายตัวขยายตัวมันก็มีแรงดันเพิ่มขึ้นอาจจะสมมุติ ปกติเรา ขับร้อนๆยังไงก็อยู่ประมาณนี้แต่พอน้ำมันมันมันคุณภาพมันต่ำลง มันจะเกิน hot hot max ขึ้นมาทันทีเลยมันจะเกินขึ้นมาพอดีแล้วมันก็จะมีแรงดันค่อนข้างสูงแรงดันค่อนข้างสูงส่งผลอะไรครับส่งผลไปยังพวกซีลเหมือนเดิมนะครับทั้งความร้อนทั้งแรงดันสูงก็ส่งผลให้ซีลต่างๆรั่วซึม แหลก power พวกนี้รั่วซึมได้นะครับก็ประมาณนี้ครับเหตุผลที่เขาควรที่เขาบอกให้ควรเปลี่ยนตามรอบระยะเวลาที่เขาแนะนำมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนตัดสินใจนะครับลองลอง ศึกษาข้อมูลจากท่านอื่นดูแต่อันนี้คือวิเคราะห์ความคิด ของผมนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกหลายๆคนก็ ขับจนลืมก็มีขับจนแหลกรั่วนะถึงเติมก็มีนะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ